โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ อ่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าจะมาแนะนำเอาวิธี mod นะครับของ GTA ออกได้ยังไงนะครับ ซึ่งนะครับผมอยากจะบอกว่าช่องนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำมาตั้งแต่แรกนะครับ ผมก็ว่าจะลบคลิปออกนะครับ แต่ว่าผมนะครับคิดว่ามันยังมีความรู้มันยังเป็นความรู้นะครับสำหรับใครหลายๆคนอยู่ ผมก็เลยไม่ลบออกนะครับ ส่วนวิธีเอา mod ออกนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงนะครับ แต่แต่ในส่วนวิธีของผมนะครับ เป็นวิธีเอา mod ออกนะครับ ซึ่งผมได้โหลด GTA มานะครับ มันก็มี mod มานะครับ ผมก็ได้ทำมาออกนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็นะครับผมอยาก สักครู่นะครับ เอาเป็นสี แดงแล้วกันนะครับ โอเคครับ เรามาที่แผนที่นะครับ ก็คือมันจะมีแผนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดนะครับ เรากดเข้ามามันก็จะมาหน้านี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนมาทางฝั่งซ้ายมือนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ สังเกตมานะครับ โอเคครับ มันจะมาที่นะครับ ให้เรามาที่ อ่า ที่เป็นรูปตรงนี้นะครับ สักครู่ครับ มันทำไมมัน มันไม่สามารถวาดได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ให้ทุกให้ทุกท่านนะครับ ดูช้าๆนะ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น เหมือนรูปวิดีโอนะครับ เหมือนเป็นรูปเล่นวิดีโอนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ ถ้านะครับ ถ้าอยากกลับไปเล่น mod GTA เดิมนะครับ ก็กดนะครับ ในตรงนี้นะครับ นะครับ ที่เป็นรูปนี้ ส่วนนะครับ ถ้าจะเอา mod นะครับ GTA ออกนะครับ ตรงนี้นะครับ รูปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แต่ว่านะครับ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าภารกิจของคุณนะครับ ที่ทำมา อาอาจจะเกือบนะครับ ยี่สิบ ภารกิจ สามสิบ ภารกิจนะครับ แต่ว่า มันจะเริ่มต้นใหม่ทันทีนะครับ ส่วนจะกลับไปนั้นผมมีวิธีเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งนะครับ แต่คุณต้องไปเซฟก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำวิธีนี้ โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยนะครับ สอบถามผมมาได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะนะครับพูดคุยกันใน อ่าเป็น ไลน์นะครับ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ โอเค นะครับ วิธีนี้ก็คือนะครับ มันจะเริ่มใหม่ทันที เห็นไหมครับ ซึ่งผมนะครับ อันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนนะครับมันจะเอาออกได้หรือเปล่านะครับ mod GTA นะครับ ซึ่ง ผู้ดูแลคนเก่านะครับ เขาได้ สอนนะครับลง mod GTA แต่ว่าผมนะครับอาจจะทำคอนเทนต์ใหม่ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกระแสนะครับ เพราะว่า ลง mod GTA นะครับ มันค่อนข้างที่จะ มีลิขสิทธิ์นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จะไปทำมั่วๆไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะกลับไปที่เดิมนะครับ ก็กดที่แผนที่นะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนนะครับมาทางฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ นะครับ มาที่รูปนะครับ รูปเล่นวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเรามานะครับ มาตรงกลางนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ ในตอนนี้นะครับ ผมจะกลับไปเล่นนะครับ กลับไปเล่นในภารกิจเดิมนะครับ ที่ผมเคยทำไว้อยู่นะครับ โอเค กดอันที่สองนะครับ จากนั้นกดนะครับ อันที่สองเหมือนเดิมนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ มันก็จะมานะครับ ภารกิจเห็นไหมครับ ผมก็จะอยู่ในภารกิจที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ทำได้ทำการเซฟไว้แล้วนะครับ ซึ่งนะครับหยุดจะอยู่ในบ้านของเรานั่นเอง ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะเซฟใหม่ก็ได้นะครับ โอเค นะครับ ผมก็ทำการเซฟไป นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการเอาออก แต่ว่าวิธีนี้มันเอาออกไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาจะทำหรือเปล่านะครับ ซึ่ง GTA นะครับ กระแสมัน นะครับ ค่อนข้างที่จะ มีข้อนะครับ ข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บต่างประเทศนะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรนะครับ ทุกอย่างของไทยหรืออะไรนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการนะครับทำ mod ขึ้นมา หรืออาจจะเป็นการสร้าง mod หรือว่าอาจจะเป็นการหาดาวน์โหลด mod อะไรแบบนี้นะครับ ผมไม่อยากนะครับ ผมไม่อยากไปก๊อปลิงก์นะครับ ของประเทศอื่น หรือว่าของคนไทยเองนะครับ หรือว่าไปลอกช่องของคนอื่นมานะครับ ผมไม่อยากทำนะครับ เพราะมันเสี่ยงนะครับ ที่จะโดนติดลิขสิทธิ์นะครับ และอีกอย่างนะครับ ยอด sub นะครับ ของผมก็พุ่งขึ้นมาที่นะครับ เจ็ดร้อยกว่านะครับ ตอนนี้ก็ลดลงไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็ตอนนี้นะครับคิดคอนเทนต์ใหม่ๆยังไม่ได้เลยนะครับ ทำได้ก็แค่ทำภารกิจไปวันๆนะครับ ส่วนลง mod นั้นนะครับ ผมจะหาอันที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก็แล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูหรือว่าอยาก จะเล่นนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าเรื่อง mod GTA เนี่ยผมไม่ค่อยชอบหรอกนะครับ เพราะว่ามัน มีนะครับ บางคนก็รูทเครื่อง บางคนก็แตกไฟล์อะไรก็เยอะแยะนะครับ มันทำให้ อ่าแบบว่า บางโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถเล่นไม่ได้ และอีกอย่างก็จะทำให้ทุกคนนะครับเสียเวลานะครับ ในการโหลดมาเล่นนะครับ เสียเน็ตเสียอะไรหลายๆอย่างนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ก็ผมจะให้นะครับ ไลน์นะครับแอดมาหาผมได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมรู้ผมก็จะบอกนะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไม่ผมก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ